เอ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  Let's go
เฮ้ยมี
โอ้
ตั้งแต่มา
อ้อ
<laughs> น่าจะเจ็บจริงแหละ
เม็ดเดียวพอ
เพิ่ม
เนียนเนียนมากเลยสัตว์เสียงตีน เดินแบบไม่มีหยุดเลย เอ้าเชี่ยมันเนียนจริง
โอ้
<laughs>
เว้ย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 โอ้โอ้
ไปดรอป
เอ้าเฮียกูยิงไม่โดนได้ไงวะ
เอาคนที่แปดคืนมา
กูไม่ได้เอาไปไอ้เฮียนั่นมันทำ
โอ้ย
แป้งไป
อ่ะเดี๋ยวกูเอาหมดให้รอบหนึ่งแล้วจบเลยนะ
เย่เย่โอ้ไอ้เหี้ยดูมึงทำดิมึงทำคนเก็บหมดรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทเฮ้ยเบ็ดเฮ้ยเฮ้ยเขาได้ร้อยหนึ่งแล้วไงไม่ทำตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับโอ้ my god
โอ้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้ย อยู่ตรงมุมพี่
ตรงนั้น เออ
อ่า
พี่เครื่องดูดฝุ่น
มองไหมอ่ะ
เออสวย
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งหมอบเออ
เหี้ยเลยหัว มึงสแกนไหนนี่
ที่เดิมที่อยากโอ้ what the fuck โอ้โอ้โอ้แม่ง
ว้าย มึงตายได้ไง
กูไปสแกนแล้วกูตาย
มึงไปยืนสแกนพ่อมึงเอาหน้ารับกระสุนขนาดนั้นน่ะ
ตีเจ็ดทุกตาเลย
โอ้ไอ้เหี้ย มันออมก็ดังนี่มันฟีชา
มึงรอดก็บุญแล้วไอ้เหี้ยดันแม่งเลย
ตรงท่อ
เจอกูเหลี่ยมอูดอนในสัตว์
ไม่ได้
บนท่อใช่ไหมมึงเหี้ยมีดกูฟันหลังมึงแน่
อ่ะ
ว้า
Got him! Got him!
ย
พ่อแห่
กูตกใจสองตัวเลยอยู่ตรงนั้นเลยหลังอันนั้นสองตัว
ใช่ครับน้องพี
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผัวเมียจูงมือกันออกไปเดท
เอ้าเหลือคนเดียวแล้ว
Take me out Thailand ไอ้สัตว์วิ่งจูงมือกันไปเฉยเลย
กลับมานี่
เฮ้ยบอกแล้วไอ้เหี้ยนี่
จอมจำเลยนะไอ้แฟงมึงมึงอยู่ข้างบนดิ
โอ้ยมึงดูรูปที่มันให้นี่ซาซาเกโยเลย
เฮ้ยปืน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 
โปรโตโคลเลยโปรโตโคลเลยเอาไปเอาไป
เออ
โอ้โหตำรวจมาแล้ว
<laughs> ตำรวจมาแล้วพ่อมึง
แม่งสเปกเตอร์กับ
ปกติปืนแบบนี้มันต้อง
เล็งตรงนั้นคลิกซ้ายกูบอกแฟดไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูคุยกับใครเนี่ย
โทษโทษผมกดผิดนะ
เออร้อยหนึ่งไอ้เหี้ยตียังไม่เตะเลย
โดนเนี่ยเหรอ มันโดนเนี่ยเหรอ มันโดนเหรอ
เดี๋ยว โอ้มัน
ไปไหน
โอ้ย
พี่มาแล้วเหรอ
ไปดิ
มีคน
กูโดนอย่างยิงวะเนี่ย
ระวางแล้ว รอเข้า
มันเกิดเรื่องอะไรเงี้ย
โดนเปิด มาเก็ต
เป้าให้
ไอ้บอก
แปลก นี่จะโผเปิดนะแฟงตามึงแน่ Let's go do เอลดิ โอ้ยกูมืดแล้ว